คือตอนแรกเรากะจะพาทุกคนมาดูนิสสัน เอ็น เจ็ด นะครับ แต่รถที่อยู่ข้างเราตอนนี้เนี่ยน่าสนใจมากกว่า นั่นคือ Nissan Frontier Pro Plug-in Hybrid ครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งครับ อยู่กับผมจอห์น Ridebuster เช่นเดิม ตอนนี้รถที่อยู่ข้างเราครับ คือ Nissan Frontier Pro Plug-in Hybrid เห็นหน้าตาดูล้ำๆแบบนี้ อันนี้คือรถขายจริงแล้วนะครับ ที่เขาวางขายในประเทศจีนนะครับ เราจะพาทุกคนมาดูสักหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยบรรยากาศมาดูชุลมุนสักหน่อยนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆนะครับ อย่างแรกสุดเลยเท่าที่คุณดูเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับความเหลี่ยมสันชัดเจน เพราะจริงๆแล้วรถคันนี้ครับได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากนิสสัน ดี สี่สิบเอ็ด นะครับ หรือก็คือนิสสัน Big M รุ่นปี แปดสิบเก้าสิบ รุ่นนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันก็คือรถนิสสันที่ผมเคยใช้เมื่อตอนเด็กๆ นั่นเองนะครับ น่าเสียดายที่ตอนนี้พ่อขายไปให้ใครแล้วก็ไม่รู้นะครับ ยังหาไม่เจอแต่ว่าถ้าคุณถามว่าเอ้ยแล้วมันมีอะไรที่ได้มาบ้างนะครับ แรกสุดเลยก็คือนี่ครับ ส่วนกระจังหน้าตรงนี้นะครับที่มีความเป็นเหลี่ยมชัดเจนเนี่ยจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีเส้นตัดอยู่นิดนึงนะครับพอมองกรอบตรงนี้ปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่ามันมีความเป็นนิสสัน hard body อยู่นะครับแล้วก็แน่นอนตัวแถบตรงนี้เนี่ยด้วยสมัยนิยมนะครับก็จะเป็นแถบ ดี อาร์ แอล ที่จะต่อมากับตัวไฟหน้านะครับที่จะเป็นไฟหน้าทรงแถบตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ข้างล่างนะครับคือเขาเอออันนี้ผมชอบเพราะมันเป็นไอเดียที่มันมันควรจะเป็นอย่างเงี้ยมันตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าแยก ดี อาร์ แอล อันนึงไฟหน้าอันนึงแล้วก็ไฟตัดหมอกอันนึงอันนี้เขารวมไว้ในกรอบอันเดียวเลยนะครับมันเลยทำให้เฮ้ยมันดูแปลกแล้วก็แตกต่างกว่าชาวบ้าน อันนี้คำของพี่บอลเลยนะนะครับทีนี้นอกจากชิ้นนี้แล้วนะครับตัว ชิ้นกันชนหน้าตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะแอบมีความคล้ายกับ Frontier ที่เราคุ้นชินกันสักหน่อยนะครับแต่ก็คือมันเป็น กันชนหน้าที่ดูหนาแล้วก็น่าจะกันกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสติกทำสีนะไม่ใช่พลาสติกสีด้านนะครับเนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยสีมันจะออกมีความเป็นเหมือนน้ำตาลน้ำตาลหรือทองหม่นสักหน่อยนะครับพอมาด้านข้างตรงนี้นะครับคุณจะเจอกับฝากระโปรงที่เป็นฝากระโปรงแบบทรงสูงนะครับก็คือจะปิดออกมาด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นนิดหน่อย ซึ่งส่วนตัวผมกลับชอบแบบนี้มากกว่าที่อยู่ในตัว navara ปัจจุบันเพราะว่า navara ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีความยกขึ้นนิดนึงแต่ไอตัวเนี้ยมันจะยกขึ้นแล้วก็หลบเลยนะครับซึ่งเข้าใจว่าพอเข้าไปขับเนี่ยน่าจะทำให้มุมมองเนี่ยดูดีกว่า แล้วก็เส้นข้างตรงนี้ครับเท่าที่ดูเนี่ยไม่ใช่เส้นข้างที่แบบเป็นโป่งอะไรมากนะเพราะว่าเข้าใจว่าตัวสันไหล่ของรถเนี่ยมันค่อนข้างจะหนาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ให้สังเกตก็คือซุ้มล้อของเขานะครับตัวนี้เนี่ยไม่ใช่พลาสติกด้านนะคือมันเป็นพลาสติกด้านก็จริงแต่มันมีการทำสีด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวแถบไฟตรงนี้มาให้ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นไฟเลี้ยวในตัว และที่สำคัญคือมันไม่ได้มีแค่คู่หน้าอย่างเดียว มันมีคู่หลังตรงนู้นด้วยนะครับ แล้วไหนๆก็พูดถึงเส้นด้านข้างตรงนี้แล้วนะครับ จะเป็นแนวประตูนะครับที่มีการล้อเส้นจากด้านหน้าไปเช่นกันนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ช่องลมนะ แต่เหมือนจะเป็นแผ่นปิดที่มีไว้เพื่อตกแต่งโดยเฉพาะนะครับ แล้วข้างๆตรงนี้ชายล่างจะเป็นชายล่างกันกระแทก แต่ที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นบันไดไฟฟ้า นี่นะครับใส่มาให้เลยอันนี้เป็นออปชั่นติดรถนะครับ ไม่ใช่ของแต่งแต่อย่างใดนะ ทีนี้พอเราขึ้นมาเนี่ยตัวกรอบกระจก ด้านข้างตรงนี้นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยเป็นกรอบที่ค่อนข้างจะใหญ่โตใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีความเหลื่อมๆนิดหน่อย ที่สำคัญคือเขามีการใส่รายละเอียดบางอย่างเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกรอบตรงนี้นะครับที่จะเป็นกรอบซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนกรอบกระจกอีกชั้นหนึ่งแต่จริงๆไม่ใช่กระจกอะยังคงอยู่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแต่ตรงนี้เป็นกรอบที่มีลักษณะเป็นครีบออกมานะครับ นอกจากนี้มี rack หลังคาทรงสูงนะครับใส่มาให้ด้วย แล้วก็โลโก้นิสสันตรงนี้ไม่ใช่โลโก้เป็นหลุมเฉยๆนะ เป็นโลโก้ที่มีการแปะเหล็กลงไปทำให้มันมี layer ชัดเจนนะครับ และอันนึงที่ผมลืมไปก็คือนี่ครับ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างเนี่ยจะดูมีความเป็นเหลี่ยมสันนะครับ แล้วก็ใหญ่โตชัดเจน เท่าที่เห็นตอนนี้มีไฟเลี้ยว มีกล้องนะครับ แล้วก็มี blind spot มาให้ แต่พอดูหน้าตาโคมอย่างเงี้ย คุ้นๆไหม ผมว่ามันคล้ายกับ Mitsubishi Triton พอเดินมาถึงจุดนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นคือ โอเค ผมมายอมรับว่าผมไม่ใช่ผู้ชายที่ตัวใหญ่มากนักนะครับ ผมสูงแค่ประมาณร้อยหกสิบแปดเซน คันนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะมีสูงประมาณ ร้อยเก้าสิบ หรือ สอง เมตรได้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมผมเอื้อมจนสุดแขนแล้วนะครับ ถึงจะจับได้นะ แล้วในส่วนของตัวมิติด้านยาวของรถทั้งคันเนี่ยนะครับที่ห้าเมตรห้านะครับก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่ใช้ได้นะครับ แต่ยังอยู่ในกลุ่ม mid-size truck อยู่นะ ทีนี้พอมาด้านข้างผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีรายละเอียดบางอย่างที่ผมชอบกว่าครึ่งหน้าเพราะอะไรเหรอนี่ครับเส้นนี้ เส้นนี้มันพิเศษยังไงจำได้ไหมที่ผมบอกไปว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากนิสสัน Big M ยุคปี แปดสิบเก้าสิบ เส้นนี้ คิดถึง บอกตรงว่าคิดถึงมากนะครับ เป็นเส้นที่มีมาในรถนิสสันมานานแล้วนะครับ พอมาดูด้านท้ายตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนมีสองการกระแทกไฟท้าย แอล อี ดี นะครับที่จะเป็นแบบ cross tail light คล้ายๆกับด้านหน้าเลยอ่ะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งโลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้แบบนิสสันสมัยใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นโลโก้ที่เป็นแบบ glow light นะครับ หรือว่าก็คือเป็นแบบเรืองแสงนะครับ ด้านหน้าก็เป็นโลโก้แบบใหม่เช่นกัน จะเป็นโลโก้แบบมีแสงเช่นกันนะครับ ทีนี้ฝาท้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝาท้ายที่ดูมีความเหลี่ยมก็คล้ายๆกับมิซูไททันอยู่เหมือนกันนะ ในเรื่องของวิธีการออกแบบนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ ค่อยๆ ลงอย่างชัดเจน และไม่ใช่แค่ฝาท้ายนะ นี่ข้างล่าง นี่นี่ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน ข้างล่าง บันไดไฟฟ้าครับ ใส่มาให้ด้วยนะครับ โดยที่ไอตัวฝาท้ายไฟฟ้ากับบันไดไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานคู่กันนะครับ พอเรากดพับปุ๊บ
给你弄的是
นะตัวพับตัวพับอยู่นี่อยู่นี่อ่ะ
很好的那种备胎，那你
กด ตึ๊ก
你去越野
นี่
你是肯定
ขึ้นไปพร้อมกันแล้วเก็บในลักษณะนี้ ตัวกันชนท้ายเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยอันเนี้ยผมแอบแปลกใจนิดนึงคือ ถ้าคุณยังจำกันได้ ส่วนใหญ่กันชนท้ายบ้านเราเนี่ยมันจะยื่นยาวออกมานะครับมันจะแยกส่วนกันแต่อันเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบ built-in เข้าไปกับตัวกระบะเลยนะครับทำให้มันดูเรียบเนียนกว่า แต่อาจจะรู้สึกว่าอาจจะเหยียบยากสักนิดหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ ชึบ ก็เหยียบง่ายอยู่นะครับ ก็เหยียบง่ายอยู่ แต่ที่จะให้ดูก็คือนอกจากตัวฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้แล้ว นี่ครับ ข้างบน เขาจะมีตัวม่านไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ก็คือ อินฟูจีนเขากำลังเล่นอยู่นะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยจะอยู่นี่คล้ายๆ ตรงนี้นะครับ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ จะเป็นสวิตช์แบบหน้าหลังให้มาลักษณะนี้เลย ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับ ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้มันมีแล้วฝาฝั่งหนึ่งแต่นั้นฝาฝั่งน้ำมัน อันนี้เป็นฝาฝั่งชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าคันนี้คือ plug-in hybrid เท่าที่สังเกต อันเนี้ยเป็นตัว ซี ซี เอส Type ทู ส่วนอันเนี้ยหน้าตาคล้ายๆกับ CHAdeMO ว่าหัวปลั๊กเนี่ยมันจะไม่เหมือนบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับ ก็รอดูต่อไปว่าถ้าสมมุติมันมีโอกาสเข้าไทย แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนนี้เนาะ ว้าว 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 มันมีหลายอย่างนะที่ผมต้องบอกว่า ทั้งคุ้นและไม่คุ้น อย่างแรกสุดก็คือลักษณะของตัว ช่องแอร์เนี่ย คล้ายกับไททันนะคุณผู้ชมนะครับ นอกนั้นเนี่ยในส่วนของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะถูกออกแบบให้มีความเหลี่ยมสันนิดนึง แต่เท่าที่ผมคุยกับวิศวกรที่บังเอิญว่าเขาเนี่ยเป็น product manager ตัวนี้ เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเขาพยายามให้มันมีความแตกต่างจาก navara ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือเขาจะใส่ความเป็น advance ใส่ความหรูหรามากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือแม้มันจะเป็นรถกระบะก็จริงนะครับ ใส่ยางอะไรก็ตามที่ดูบึกบึน แต่เนี่ยวัสดุภายในดูดิ เป็นหนังนะครับ บุนุ่มเดินตะเข็บได้อย่างดี แล้วก็เนี่ยหนังตรงนี้ก็เป็นหนังพิมพ์ลายอีกนะครับทุกอย่างดูดีมาก มีไฟ ambient light มาอย่างดีด้วยนะครับ แล้วจอตรงนี้เนี่ยจะเป็นจอขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่โตใช้ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยวิธีการปรับต่างๆ ค่อนข้างรวดเร็ว และเนี่ยเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คือเนี่ยสามารถเอามาหมุนนู่นนี่นั่นได้นะครับ แล้วจริงๆเนี่ยเขาอ่ะมีการโชว์ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ให้เราดูแล้วนะครับ แต่พูดตามตรงว่าเราอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างที่คุณเห็นมันเป็นภาษาจีนซะทั้งหมดเลย พอมาจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจอขนาด สิบ นิ้ว ซึ่งความชัดเนี่ยค่อนข้างจะเหลือเฟือเช่นกันนะ แล้วก็จะมีการแสดงผลในเรื่องของ ที พี เอ็ม เอส เอ่ย ความเร็วเอ่ย ในเรื่องของตัวระบบการขับเคลื่อนเอ่ย แล้วก็จะมีในส่วนของตัว indicator ที่เป็นในส่วนของการอ่านสัญลักษณ์ของตัวป้ายความเร็วต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอนะครับไอ้ที่อยู่บนถนนนะครับ นอกนั้นก็จะมีในส่วนของเล้งนะครับ เล้งเนี่ยแสดงละเอียดมากนะครับ แสดงทั้งเล้งไฟฟ้าแล้วก็เล้งน้ำมันเลยนะครับ อยู่ด้วยกันตรงนี้เลย นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่นะครับ คืออย่างที่บอกรถคันนี้มันเป็น phev นะครับ ก็เลยจะรองรับโหมดไฟฟ้าด้วย ซึ่งนี่เล้งอยู่ตรงนี้นะครับ บนล่างอยู่ด้วยกันนะครับ นอกนั้นในส่วนของตัวพวงมาลัยเท่าที่เห็นเนี่ยผมรู้สึกว่าขัดใจสักนิดนึง ข้อแรกคือมันเป็นพวงมาลัยแบบสองก้าน ข้อที่สองคือมันไม่ใช่พวงมาลัยแบบก้านยกนะครับ อาจจะเป็นเพราะเราติดนิสัยรถซิ่งแหละนะครับ พอมาเจอรถที่มันเป็นก้านตันๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแอบจะดูดู เอาตรงนะมันแอบจะดูแก่ไปสักหน่อยนะครับแต่ในส่วนของการตกแต่งเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของโทนสีทองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวก้านเอยหรือว่าตัวกรอบพวงมาลัยตรงนี้ก็ด้วยนะครับนอกนั้นลูกเล่นต่างๆเนี่ยเท่าที่ดู ผมเจออีกอย่างและที่แอบคล้ายกับไททัน แผงชุดนี้นะครับคือถ้าคุณยังจำกันได้เนี่ยตอนที่ไททันเนี่ยแผงอ่ะมันจะเป็นลักษณะของการกดตึกตึกตึกนี้ซึ่งข้อดีก็คือสมมติว่าคุณขับขับอยู่แล้วคุณอยากจะกดคุณมาปุ๊บคุณลูบแล้วกดตึกเนี่ยกดตึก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 ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็คือยังมีปุ่มมาให้นอกนั้นวิธีการสั่งการอะไรต่างๆโอเคอยู่ในหน้าจอส่วนถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวคอนโซลแบบสองนะครับสอง layer จริงๆไม่เรียกว่า layer ด้วยซ้ำตรงนี้เรียกว่า พี่บอลพูดอยู่คำหนึ่งผา Lion King นะครับหรือชะง่อน Lion King อะไรสักอย่างของแกแหละซึ่งผมไม่เคยดูผมเกิดไม่ทันนะครับแต่เป็นว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว ที่ชาร์จ wireless charge นะครับก็วางได้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวพัดลมตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อระบายความร้อนตัวคันเกียร์เป็นคันเกียร์ไฟฟ้านะครับแต่ไม่ใช่เป็นปุ่มกดนะเป็นคันเกียร์แบบเลื่อนอย่างนี้อยู่นะครับแล้วก็ช่องวางแก้วตรงนี้ คุ้นๆว่ะอันนี้ก็คุ้นอีกแล้วนะครับนอกนั้นก็ตรงนี้จะเป็น อันนี้ก็คุ้นอีกแล้วนะครับก็คือจะเป็นลูกบิดปรับตัวโหมดการขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทู เอช Auto นะครับหรือก็คือ สี่ เอ นะครับ สี่ เอส สี่ แอล มีมาให้หมดแล้วก็มีล็อก diff หน้าหลังแต่ไม่มีล็อก diff กลางลืมบอกไปก็คือตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกในรอบหลายปีหลังจาก X-Trail นะครับที่มีตัวระบบ สี่ เอ มาให้ด้วยซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาระบบมาจาก Mitsubishi ไหมแต่เข้าใจว่าไม่เพราะย้ำอีกทีว่าคันนี้ไม่ได้เป็นการ co กับทาง Mitsubishi นะครับทีนี้นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ Auto Hold Parking Brake เอยอะไรเอยนะครับมาพูดถึงเบาะกันสักหน่อยนะครับตัวเบาะของเขาเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับถ้าคุณดูเนี่ยเบาะจะค่อนข้างใหญ่นะครับและบุมาค่อนข้างนุ่ม โดยเฉพาะด้านข้างนะครับตรงนี้แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไอ้ตัวพนักหลังตรงเนี้ย แอบจะแข็งสักหน่อยหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีคนปรับ lumbar support ไว้สูง ใช่มีคนปรับ lumbar support ไว้สูงนะครับผมก็เป็นคนติด lumbar support สูงแหละแต่อันเนี้ยเมื่อกี้เขาปรับสูงไปสักหน่อยนะครับนอกนั้นนี่ครับเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะที่ปรับด้วยไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าเช่นกันแต่ไม่มี lumbar support แต่ที่แน่ๆคือเขามีระบบนวดให้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวามีให้เลยแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ ventilate นะครับหรือก็คือระบบพัดลมเป่าช่วงหลังตรงนี้มาให้ด้วยซึ่งตอนนี้ที่ลองใช้อยู่เย็นใช้ได้หัวหมอนเนี่ยผมรู้สึกว่า เอออันเนี้ยดันค่อนข้างจะพอดีแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะอาจจะถอยไปสักหน่อยแต่ผมคิดว่าไม่น่าเกลียดนอกนั้นลูกเล่นต่างๆเนี่ยที่จะให้ดูต่อก็คือในส่วนของตัวมือจับต่างๆนะครับอันนี้มีอะไรไหมอ่าสะท้อนปกติมีมือจับตรงนี้มีมือจับตรงนี้จริงๆไม่ใช่มือจับด้วยนะครับแต่จะเป็นในส่วนของตัวมือเปิดประตูมือเปิดประตูที่ผมจะให้ดูก็คือมันจะไม่มีตรงนี้แล้วถ้าเป็นคู่กับไททันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่อันนี้เป็นมือเปิดอยู่นี่ครับลักษณะจะเหมือนกับของตัว Ranger เลยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเทรนด์ของรถยนต์ยุคปัจจุบันแล้วนะครับและอย่างสุดท้ายก็คือ ลำโพงเป็นของ Focal Audio ครับ มาต่อกันข้างหลังบ้างนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีลักษณะของการตกแต่งตัวเบาะเนี่ยเป็นลักษณะออกทางเหลืองๆตุ่นๆ เหมือนที่เราคุ้นเคยเช่นกัน การขึ้นเนี่ยสูงเช่นเดิมนะครับ แต่ว่ามีบันไดไฟฟ้ามาให้ มีมือจับตรงนี้มาให้ ก็เลยเข้าง่ายอยู่ สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกก็คือ เฮ้ย ถ้าคุณยังจำกันได้นะครับนิสสันเป็นรถยนต์อีกแบรนด์หนึ่งที่มีการออกแบบพื้นที่โดยสารตอนหลังเนี่ยได้ค่อนข้างดีประมาณหนึ่งอยู่ แล้วคันนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยอาจจะด้วยความที่รถเนี่ยระยะฐานล้อค่อนข้างยาวนะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างยาวตาม และตอนนี้มี legroom เหลือเฟือนะครับซึ่งถ้าพี่บอลนึกอยู่ข้างหลังเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าอ๋อโครงขาสั้นนะครับแต่ที่จริงคือต่อให้พี่บอลมานั่งเนี่ยผมเข้าใจว่าเข่าก็น่าจะเหลือ แล้วพอมาดูช่วงเบาะเนี่ยเบาะครึ่งล่างเนี่ยมีความแอบชันขึ้นนิดนึงซึ่งส่วนตัวผมชอบนะเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรานั่งลงไปในหลุม แล้วมันทำให้เรากระชับ และอันหนึ่งที่ต้องชมมากๆก็คือนี่ครับพนักหลังสังเกตดีๆ มันไม่ได้ตรงแด่วอย่างนี้ มันจะมีความเอียงนิดนึงแล้วเอียงไม่พอเนี่ยช่วงหลังตรงเนี้ยมีการเว้าลงไปอีกมันเลยทำให้เวลานั่งปุ๊บเนี่ย มันค่อนข้างจะเอนสบายใช้ได้เลยนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องชมก็คือนี่ครับถ้าคุณสังเกตดีๆไหล่ผมจะหลบเข้าไปอยู่ในหลังเสาซีนะครับมาเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยมากขึ้นเพราะรถกระบะบางคันเนี่ยเรานั่งอยู่ตรงกระจกแบบนี้นะครับมันจะเสียวๆนิดนึงโอเคมุมมองอาจจะรู้สึกกว้างแต่ความปลอดภัยอ่ะมันจะรู้สึกต่างกันในส่วนของรายละเอียดทางเทคนิคนะครับตอนนี้เราจะพาทุกคนมาดูนี่เลยครับในส่วนของไส้ในนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของแชสซีซึ่งพอดูหน้าตาแชสซีแล้วเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับแชสซีเมกาเฟรมของตัวไททันอยู่เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยไอตัวท้องช้างชิ้นใหญ่ตรงนี้ที่เป็นกระดูกงูตรงนี้นะครับ มันดูใหญ่โตมากนะครับแล้วที่สังเกตเนี่ยเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันมีมันมีชิ้นที่มันแอบแปลกตาสักนิดหนึ่งก็คือนี่ครับ ไม่ใช่ชุดล้อนะเมื่อกี้เราลืมหาให้ดูชุดล้อใช่ไหมแต่จะบอกว่ายังไม่ใช่นะชุดล้อของเขาเนี่ยจะเป็นล้ออลลอยนะครับที่มีการออกแบบลวดลายให้มันดูมีความ rough แล้วก็ tough นะครับแล้วก็แน่นอนรัดด้วยยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ศูนย์ สาม นะครับไม่ใช่ เค โอ ไม่ใช่ เค โอ ศูนย์ สอง นะเป็น เค โอ ศูนย์ สาม รุ่นใหม่แล้วแต่ที่ผมจะให้คุณดูจริงๆก็คือนี่ครับ นี่ ระบบกันสะเทือนด้านหลังของเขาครับเป็นแบบ ไฟว์ link นะครับก็คือเป็นแบบอิสระนั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยมีเหล็กกันโคลงมาให้แล้วนะครับมีตัวลิงก์โยงมาเสร็จสรรพนะครับแล้วก็ นอกนั้นโช้คสปริงเนี่ยใหญ่โตเอาเรื่องนะครับก็เข้าใจว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะออกแบบมาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็ความสมบุกสมบันไม่ได้เน้นในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักมากนักนะครับทีนี้เราไปดูด้านหน้ากันสักหน่อยนะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยแน่นอนช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบปีกนกอยู่แล้วนะครับก็คือปีกนกคู่อยู่แล้วแต่ที่ผมแอบสงสัยก็คือ ไอ้ปีกนกล่างเนี่ย น่าจะเป็นงานเหล็กแต่ปีกนกบนเนี่ยเหมือนจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเพราะเนี่ยหล่อขึ้นรูปมาแบบนี้เลยนะครับไม่น่าใช้เหล็กตันๆแน่นอนนะครับน่าจะเป็นอลูมิเนียมแล้วทีนี้ถึงในส่วนของหัวใจสำคัญกันบ้างนะครับรถคันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าจะมีทั้งหมดสาม power train ด้วยกันนะครับก็คือจะมีดีเซลที่เป็นดีเซล สองจุดสาม ลิตรซึ่งเขายังไม่ได้บอกรหัสว่าเป็นอะไรแต่พอบอกว่าเป็นดีเซล สองจุดสาม ลิตรเนี่ย เข้าใจว่าเป็นบล็อกเดียวกับตัว navara ที่อยู่ในบ้านเรา อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน นะครับเทอร์โบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ based on ตัวไหนหรือว่าเคยคุ้นตรงไหนกันบ้างนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ที่อยู่กับเราในตอนนี้ครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบแต่มาพร้อมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ซึ่งจะทำงานร่วมกันในลักษณะของระบบ Plug-in Hybrid ถามว่าพละกำลังสูงสุดเท่าไหร่ เขาบอกว่า เอ่อถ้าเครื่องยนต์ตัวนี้ทำงานร่วมกับมอเตอร์อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ จะให้แรงม้ารวมกันสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปด พี เอส และแรงบิดสูงสุดอีก แปดร้อย นิวตันเมตร เหลือเฟือแน่นอนนะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเขายังไม่ได้บอกยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ที่แน่คือ เนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นแบบ Plug-in Hybrid นะครับ เมื่อกี้เราให้คุณดูแล้วนะครับว่าเอ่อรถเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่นะครับที่ขนาดใหญ่อยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับ ซึ่ง จากตำแหน่งเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าจะอยู่ใต้กระบะนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกขนาดที่แน่ชัดให้เราเหมือนกัน แต่เขาบอกว่า range ในการวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าของมันจะอยู่ที่ ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ ก็เฮ้ยอย่างน้อยที่สุดนะ ใช้งานในเมืองเนี่ยถ้าเอาแบบเลขใช้งานจริงเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ แปดสิบถึงร้อย กิโลเมตรราวๆนี้ครับ ซึ่งถามว่าการใช้งานต่อวันเนี่ยส่วนตัวผมนะ ถ้าใช้คันนี้เหลือเฟือ หนึ่ง วันเนี่ยผมใช้ระยะทางเท่านี้เลยนะครับ ดังนั้นแม้ว่ารถมันจะมีขนาดใหญ่โต ยาว ห้า เมตรกว่าสูงหูล่อเกือบ สอง เมตร แต่ใช้งานในเมืองเนี่ยเหลือเฟือแน่นอนโดยที่ไม่เสียค่าน้ำมันสักบาท ที่เหลือเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะว่ารถคันนี้นะครับเราเอ่อ ย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่รถที่เป็นตัวแทนใหม่ของ navara เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ navara ตัวใหม่ที่มีข่าวลือว่าจะเข้าในไทยเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ nissan frontier ในอเมริกาด้วย ตัวนี้เป็นรถที่ทางนิสสันทำงานร่วมกับทางดองเปง แต่เขามี goal ว่าคันนี้อาจจะทำเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาเอาไว้ขายในตลาดโลกด้วย ซึ่งนั่นจะเข้าไทยไหมไม่รู้แต่หมายความว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ในอนาคตเราอาจจะมีทั้ง nissan navara ตัวใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นแพลตฟอร์มรวมกับตัว Frontier ในเมกในอเมริกา และนี่ครับ Nissan Frontier Pro ที่เป็นรุ่น Plug-in Hybrid ให้เลือกซื้อกันด้วยนั่นเองในวันนี้ผมขอตัวไปเดินชมรถคันอื่นต่อกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ